สำหรับวงการบันเทิงเกาหลีนะครับจะหยิบจะจับอะไรก็เหมือนจะถูกจับตามองตลอดเวลาครับยิ่งเวลามีการเผยแพร่ภาพหรือว่าคลิปผ่านทางช่องทางออนไลน์ด้วยแล้วยิ่งไปใหญ่เลยครับภาพต่างๆเหล่านั้นมักจะถูกส่งต่อส่งต่อส่งต่อไปยังแฟนๆทั่วโลกด้วยระยะเวลาอันรวดเร็วครับเป็นที่มาของการสร้างปรากฏการณ์สินค้าหมดสต็อกหรือที่เราเรียกกันว่าโซเอาแบบที่พวกเขาไม่ได้ตั้งใจเลยครับแล้ววันนี้เราจะมาดูกันครับว่าไอการโซเอาแบบไม่ได้ตั้งใจมันเกิดขึ้นครั้งไหนกับศิลปินคนใดบ้างครับ เริ่มต้นที่คนนี้เลยครับไอดอลสาวชาวไทยที่ไม่ว่าจะหยิบจะจับอะไรก็สร้างปรากฏการณ์ความโด่งดังไปซะหมดครับนั่นก็คือลิซ่าแบล็คพิงค์หรือว่าลลิสามโนบานั่นเองครับที่ก่อนหน้านี้แฟนๆก็ยกให้เธอเป็นเจ้าแม่โซเอาครับเพราะไม่ว่าลิซ่าจะหยิบสินค้าตัวไหนในฐานะพรีเซนเตอร์ของชิ้นนั้นๆก็จะได้รับความนิยมแล้วก็หมดสต็อกไปในช่วงระยะเวลาอันรวดเร็วครับไม่นับรวมไปถึงสินค้าข้าวของเครื่องใช้ที่เจ้าตัวเลือกใช้เองนะครับหรือแค่เธอพูดถึงก็สร้างกระแสได้รับความนิยมไม่น้อยเลยครับอย่างสร้อยข้อมือหินแบรนด์ไลลาที่ลิซ่าเองสวมแล้วก็สร้างปรากฏการณ์กลายเป็นวาระแห่งชาติทำให้ร้านดังกล่าวกลายเป็นที่นิยมอย่างมากอย่างรวดเร็วครับทั้งแฟนคลับชาวไทยรวมไปถึงต่างประเทศครับรวมไปถึงปรากฏการณ์ลูกชิ้นยืนกินที่บุรีรัมย์ครับที่ลิซ่าพูดถึงในรายการสัมภาษณ์กับคุณวูดดี้ครับร้านดังกล่าวกลายเป็นขายดีเทน้ำเทท่าแล้วยิ่งกว่าสินค้าขายดีก็คือการพูดถึงลูกชิ้นยืนกินณวันนั้นของลิซ่ามันทำให้คำว่าลูกชิ้นยืนกินกลายเป็นมากกว่าชื่อร้านหรือว่าแบรนด์ของสินค้าครับเพราะลูกชิ้นยืนกินมันแทบจะกลายเป็นประเภทหนึ่งของอาหารสตรีทฟู้ดในประเทศไทยไปเลยครับ ขณะที่อีกหนึ่งสมาชิกวงไอดอลระดับโลกอย่างจองกุก BTS ก็สร้างปรากฏการณ์สินค้าโซเอาแบบไม่ได้ตั้งใจมาก่อนครับซึ่งเรื่องนี้เกิดขึ้นในขณะที่เขาแชทพูดคุยกับแฟนคลับของตัวเองครับถึงเรื่องราวการซักผ้าของจองกุกซึ่งอย่างที่แฟนๆทราบกันดีครับว่าจองกุกเนี่ยเป็นคนซักผ้าบ่อยจนมีแฟนคลับคนหนึ่งถามว่าจองกุกใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มยี่ห้ออะไรเจ้าตัวก็ตอบแฟนคลับไปแบบไม่ตั้งใจครับว่าใช้ยี่ห้อดาวนี่นี่แหละซึ่งนั่นทำให้แฟนๆจองกุกต่างแห่กันไปซื้อน้ำยาปรับผ้านุ่มยี่ห้อดาวนี่แบบที่จองกุกใช้งานมาใช้บ้างครับทำให้ร้านสะดวกซื้อไปจนถึงร้านออนไลน์น้ำยาปรับผ้านุ่มยี่ห้อดาวนี่หมดสต็อกอย่างรวดเร็วชนิดว่าเกลี้ยงประเทศเกาหลีเลยครับงานนี้ลำบากไปถึงคนแนะนำอย่างจองกุกเลยทีเดียวครับเพราะปรากฏการณ์ที่ตัวเองสร้างเองมันก็ทำให้เจ้าตัวไม่สามารถหาซื้อน้ำยาปรับผ้านุ่มยี่ห้อที่เจ้าตัวเคยใช้แล้วก็แนะนำให้กับแฟนๆได้ครับแต่ต่อมาจองกุกก็ได้กลายเป็นพรีเซนเตอร์ของดาวนี่ทำให้แกไม่ต้องหวั่นนะครับว่าจะมีดาวนี่ไว้ใช้งานอีกต่อไปหรือไม่ครับ อีกหนึ่งกรณีของปรากฏการณ์สินค้าโซเอาอย่างไม่ตั้งใจก็คือคังแดเนียลอดีตเซนเตอร์แห่งชาติจาก Wanna One ครับโดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเกิดตอนที่แดเนียลเนี่ยเข้าร่วมรายการ Survival ค้นหาบอยแบนด์หน้าใหม่อย่าง Produce 101 ซีซั่นที่ 2 ครับโดยระหว่างการถ่ายทำรายการเนี่ยแฟนๆต่างสังเกตเห็นริมฝีปากของแดเนียลที่ดูสุขภาพดีซึ่งในตอนนั้นเขาไม่ได้ใช้ลิปสติกครับใช้เพียงแค่ lip tint บางๆในการทาเท่านั้นครับและนั่นทำให้แฟนๆที่ได้ชม Produce 101 ต่างไปค้นหาครับว่า lip tint ที่แดเนียลใช้เนี่ยมันคือแบรนด์อะไรกันแน่ และปรากฏว่ามันคือแบรนด์ของ Cathy Cat ครับ และแน่นอนว่า lip tint ดังกล่าวกลายเป็นขายดีเทน้ำเทท่าหมดสต็อกทันทีที่รายการออกอากาศครับ มาที่กรณีของ leader จาก EXO นะครับซูโฮนั่นเองครับ เจ้าตัวก็เคยสร้างปรากฏการณ์สินค้าโซเอาด้วยเช่นเดียวกันครับ โดยเหตุการณ์ที่กำลังจะพูดถึงนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ซูโฮได้แนะนำสกินแคร์ครับ หรือว่าเครื่องบำรุงผิวที่เขาใช้ในแต่ละวัน หนึ่งในนั้นก็คือโทนเนอร์ของแบรนด์แอนนัวครับ โทนเนอร์แอนนัวเนี่ยมีส่วนผสมจากธรรมชาติเหมาะกับผิวที่แพ้ง่ายๆ แล้วก็ช่วยในการลดรอยด่างดำรอยแดงจากสิว ซึ่งหลังจากที่ซูโฮแนะนำแบบนี้แหละครับไอ้โทนเนอร์ตัวเนี้ยก็ได้รับความนิยมอย่างมากทั่วทั้งเอเชียครับสร้างปรากฏการณ์โซเอาอยู่นานหลายเดือนต่อเนื่องครับและทำให้ชื่อของโทนเนอร์ตัวนี้กลายเป็นสินค้าที่แฟนๆเรียกกันว่าเป็นโทนเนอร์พี่จุน ซึ่งเป็นชื่อของซูโฮอีกด้วยครับ ตามเรื่องราวของผู้ชายคนนี้ครับแบ็คยอนจาก EXO นั่นเองครับ อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าแบ็คยอนเนี่ยไม่ว่าจะจับอะไรก็ขายหมดเกลี้ยงไปซะหมดนะครับ ซึ่งเจ้าตัวเคยโพสต์ภาพขนมมัฟฟินครับพร้อมข้อความระบุว่านี่คืออาหารเช้าของผม โดยไม่ได้ติดแฮชแท็กชื่อร้านเอาไว้ด้วยซ้ำไปนะครับ ไม่นานครับหลังจากภาพดังกล่าวถูกเผยแพร่ไปในโลกออนไลน์นะครับ ร้านขนมที่แบ็คยอนถ่ายภาพลงได้โพสต์ออเดอร์ดังกล่าวนะครับ เพราะบอกว่าขนมดังกล่าวขายหมดเกลี้ยง และในวันต่อมาเขาก็ได้โพสต์ภาพกล่องขนมที่ถูกสั่งซื้อจากแฟนๆของแบ็คยอน พร้อมทั้งขอบคุณไปยังนักร้องหนุ่มที่โพสต์ภาพดังกล่าวครับ ซึ่งหลังจากนั้นแบ็คยอนก็มักถูกแฟนคลับแซวเสมอเวลาไลฟ์นะครับว่าไม่ว่าจะจับหยิบของอะไรสินค้าชนิดนั้นก็โซเอาไปซะหมดครับ ซึ่งแฟนๆของแบ็คยอนเคยแซวเจ้าตัวระหว่างไลฟ์สดว่าระวังกระดาษทิชชู่ด้านหลังของเขาเนี่ยจะโซเอาอีกนะ จนเจ้าตัวต้องรีบปัดกล่องกระดาษทิชชู่ออกไปจากเฟรมครับ พร้อมหันกลับมาบอกแฟนคลับว่าไม่เอาเดี๋ยวมันโซเอาเดี๋ยวผมไม่มีใช้ แต่ละคนที่พูดถึงในวันนี้นะครับล้วนแล้วแต่เป็นศิลปินชื่อดังครับแล้วพวกเขาและเธอเหล่านี้เนี่ยก็ยืนยันความดังของตัวเองด้วยปรากฏการณ์ที่เราเรียกกันว่าเป็นปรากฏการณ์โซเอานั่นเองครับซึ่งอย่างที่เราเห็นนะครับว่าแทบจะทุกครั้งทุกทีที่เกิดปรากฏการณ์โซเอาแบบนี้มันไม่ได้เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจากการว่าจ้างหรือว่าการจัดตั้งให้มันเกิดขึ้นในว่าเป็นการโฆษณาสินค้าอะไรแบบนั้นนะครับแต่ทุกครั้งมันเป็นปรากฏการณ์โซเอาที่เกิดขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจครับเพราะอย่างที่เราทราบครับว่าณปัจจุบันนี้แค่คนดังหรือว่าศิลปินที่เราชอบมาเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าอย่างเดียวเพราะว่าพวกเขาและเธอได้รับการว่าจ้างจากสินค้าเหล่านั้นให้มาบอกกับเราคนดูว่าใช้เถอะของเนี่ยดีเหลือเกินเขาจ้างฉันมาเนี่ยเราผู้บริโภคส่วนใหญ่ไม่ค่อยเชื่ออะไรที่เป็นแบบนั้นครับผิดกับเมื่อเขาและเธอหยิบจับสินค้าเหล่านั้นขึ้นมาโดยธรรมชาติในว่าศิลปินเหล่านี้ใช้หรือว่าบริโภคสินค้าพวกนี้เป็นประจำอยู่แล้วเนี่ยไอ้นี่แหละครับสำคัญเพราะมันทำให้แฟนๆรู้สึกได้ทันทีครับว่ามันออกมาจากใจจริงไม่ได้ออกมาเพราะว่าเขาและเธอเหล่านี้ได้เงินในการโปรโมทและเชื่อผมเถอะครับว่าปรากฏการณ์แบบนี้ไอ้ปรากฏการณ์ศิลปินโซเอาเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ว่าจะว่าจ้างด้วยเงินขนาดไหนก็ไม่มีทางจัดตั้งให้มันเกิดขึ้นมาได้มันต้องเกิดขึ้นโดยธรรมชาติเท่านั้นครับ <laughs>